อันนี้คือกล้วยที่ตัดเครือออกแล้วนะคะ นี่ เพราะฉะนั้นถ้าต้องตัดต้นเพิ่นออกน้ำนะคะ เป็นหยังคือตัดสูงแต่ไอ
อันนี้เพื่อจะที่เลี้ยงลูกเขาอยู่
อ๋อ แม่เพื่อนที่ถูกตัดเครือออกไป ก็จะทำการเลี้ยงลูกเขาอยู่
แม่น แม่นเขาตัด
ให้อาหารเลี้ยงลูกไปก่อน ก็เลยตัดยาวๆติอีหลีป่ะเนี่ย
แม่นแม่น แม่น ของแท้ สู
<laughs>
ตรผม
อ่ะหรือ
ตัดออกไปเลยแต่ถ้าเขาเอานอเอาอย่างออกไปแล้วเขาเก่านี่ไปปลูกก็ได้มันก็ได้แทงนอมาแค่นี้เขานอมีแล้ว
เขามีลูกเล็กอยู่
เขามีลูกเล็กอยู่เขาก็เอาเนี่ยเลี้ยงเขาก็ห้าเขาหลายอยู่
อืม อืม อืม
แต่ส่วนนี้คือมันก็จำเป็นเนาะ
โอเคค่ะ
เรื่องตัดออก
รับทราบ ข้อมูล
อีหลี มาตัว
<laughs> โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
รากเขาก็ดูดอาหารมาเลี้ยงรากเขาเลี้ยงเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเขาจะมีหน่ออยู่หน่ออยู่นี่อยู่
อืม อืมโอเคสู่สวนเกษตรพันธุ์ดีนะคะ
เขาก็เลี้ยง
<laughs> จบข่าว
เนี่ยไปตัดออกเบิดครับ เพราะเขาเปี้ยเปี้ยเปี้ยก็เป็นปุ๋ย
<laughs> อ๋อโอเค สุดยอด